Cortana ใน Windows สิบ มากวนใจ จะเอาออกไปยังไงกันล่ะ
ช่วงเวลาต่อจากนั้นไป
นี้ไป หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus ภูมิใจเสนอ
เสพสื่อวันละนิด
จิตแจ่มใส
ไม่ใช่จิตวิปริต
อุ้ย สวัสดีครับ ผมนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับ พอดีมีเพื่อนที่เขาซื้อโน้ตบุ๊กมาใหม่นะครับ เปิดเครื่องขึ้นมาทุกครั้ง ก็จะเจอแต่ Cortana Cortana ให้เรา sign in อะไรอยู่ร่ำไปนะครับผม เดี๋ยวผมจะสมมุติเหตุการณ์ โดยที่ผมเองจะเรียกขึ้นมาอ่ะเดี๋ยวผมก็ Start Menu แล้ว
Start Windows Search Windows Search Box Edit
พิมพ์ผม พิมพ์ C O R อ่ะผมกด Start Menu แล้วพิมพ์ผมพิมพ์นะ C O R
C K O K A Cortana
เนี่ย
Press right
อ่ะคุณพิมพ์ C O R T A N A ก็ได้ Cortana นะครับอ่ะ Cortana เนี่ยครับขึ้นมาอ่ะตอนนี้เราเจอ Cortana App นะครับ ผมกด Enter ปั๊บ
คอ Cortana
เนี่ยครับ
Cortana Windows Sign Button
เพื่อนอ่าเขาเขาเป็นแบบนี้เลยอ่ะเดี๋ยวผมลอง Windows M มาที่ Desktop นะครับ
Desktop is D P C
ตอนนี้ผมเปิดตัว โอ บี เอส ในการบันทึกหน้าจอนี้ไว้อยู่นะครับ ก็คือเท่ากับผมมี หนึ่ง โปรแกรมที่อยู่ใน Taskbar นะครับ เวลาผมจะสลับแอปก็กด Alternate Tab ใช่ไหมครับ
Cortana เราหนึ่งคอลัมน์หนึ่ง
เนี่ยเนี่ย Alternate Tab อีก
Off สองหกจุดหนึ่ง Cortana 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 Windows Sign Button
อ่า Alternate Tab อีก อ่า ก็จะมีปุ่ม Sign in ตอนนี้ Cortana ขึ้นมาให้เราเผื่อจะใช้งาน แต่ผมเองไม่ค่อยชอบใช้เพื่อนก็บอกว่าเขาไม่ได้ใช้อยากให้เอาออกไปเนี่ย เอ่อ ลองแท็บไป
Microsoft Privacy State
อ่ามี Microsoft Privacy โอ้เหรอ
Open Menu Button
มี Open Menu คือเข้าไป
E
Open Menu อะไรเองก็ตาม เออ ไม่เห็นมีให้ปิดเลย ลอง Alternate เอฟ สี่ ปุ๊บ
Taskbar
อ่า ปิดแล้วนี่นะ ไหนลอง Alternate Tab
Cortana เราหนึ่ง Cortana Cortana
อ้าว ทำไมขึ้นมาอีก เอาเดี๋ยวลองปิดโดยอีกวิธีหนึ่ง Alternate Space
System Menu
System Menu แล้วกดลูกศรขึ้นหรือกดตัว C หา Close
Close C
อ่าเจอ Close แล้ว Enter
Taskbar
อ่า Alternate Tab อีก
Cortana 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 Windows
อุ้ย ทำไมกลับมาอีกแล้ว เขาไปทำงานใน background เบื้องหลังเสมอเลยนะครับผม เนี่ยลอง Alternate เอฟ สี่
Taskbar
นะปิดไปแล้วนะ Alternate Tab
คอ Cortana Cortana
โอ้ ไม่ยอมหายครับครับเพื่อนๆครับผม Cortana ยังอยู่ อ่าเขาบอกว่าเนี่ย Alternate เอฟ สี่ ปิดยังไงก็ไม่ปิดของของผมเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาคือเปิดเครื่องขึ้นมาไม่เจอแต่ของเขาเนี่ย ปิดเครื่องสนิทเปิดขึ้นมาใหม่ ก็จะขึ้น Alternate Tab แบบเนี้ย
Off Cortana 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 Windows Open Menu
Cortana Cortana เขารู้สึกรำคาญมาก ใครเคยเจออาการแบบนี้ หรือตอนนี้เป็นอยู่ จะมีวิธีการตั้งค่าอย่างไรให้ Cortana หายไปจากการกด Alternate Tab หรือไม่ขึ้นมา รบกวนเราเมื่อกด Alternate Tab นั้นอ่า
Desktop is D P
ทำอย่างไรมาตามกันครับ บริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ จัดให้อ่ะเอาแบบจริงๆมีหลายวิธีนะสองวิธีเอาวิธีแรกง่ายๆไปก่อนเลยครับ กด Start Menu
Start Windows Search Windows
แล้วพิมพ์ C O R T อ่ะถ้าถ้าเต็มๆนะ C O R T A N A แล้วกันอ่ะผมจะพิมพ์ C O R C Charlie
C ครับ
O Oscar R Romeo
O R Cortana F Press right to switch
ใครยังไม่เจอ ก็กดตัว T อีกที จะเจอ Cortana เนี่ยครับ
Cortana app press right to switch preview window
Cortana App เนี่ยนะครับ Cortana App หน้า Please Right to อย่างเงี้ยนะครับ ให้กดปุ่ม Application หรือกด Shift เอฟ สิบ กรณีไม่มีปุ่ม Application กดปุ่ม Application อืม
Bing Document Bing Context Menu is expanded Bing Document Bing Context Menu is expanded
อ่า Context Menu ขึ้นมาแล้ว กดลูกศรลงครับ
Pin to start not
อ่า กดลูกศรขึ้น
Share not selected ห้า
อ่า
of ห้า
เนี่ยขึ้นหรือลงก็ได้ ขึ้นหรือลงก็ได้ ไปหาคำว่า App Setting
Pin to start Pin to taskbar not App settings not selected สาม of ห้า
นี่ครับ App Setting เจอแล้ว Enter เข้าไปครับ เราจะไป Setting ตั้งค่าตัว Cortana กันครับ
Settings
เปิดขึ้นมา ครับ
Settings Window Home button
Home Button อ่า เราแท็บมาหนึ่งครั้งครับ
App permissions Grouping Microphone Toggle button press
โอ้ มาเปิดการใช้งานไมโครโฟนของผมด้วยเหรอ ผมไม่ใช้หรอก ผมไม่อยากคุยกับ Cortana ผมก็ Space Bar ไป ตัวนี้โปรดฟังอีกครั้งหนึ่ง
Microphone toggle button focus press
อ่า ก็คืออนุญาตให้เข้าถึงอะไรบ้างครับ App Permission ไมโครโฟน อ่า จะมาใช้ไมค์ของเรา ผมก็ Space Bar เป็น
Space not press
not press ครับ แท็บต่อครับผม ผมไม่ให้เข้าถึงไมโครโฟนผมแล้ว กรณีคนที่ไม่ใช้นะครับ แท็บต่อครับ
Background F toggle button press
Background App นะครับผม แม่ มาทำงานเบื้องหลังเลยเหรอ เช็คไว้อยู่ก็ Space Bar เป็น
Space not press
not check นะครับ ต่อไปบางเครื่องมีและบางเครื่องไม่มี แท็บไปครับ
Run at login grouping Cortana toggle button not press
Run at log run ตอนที่ล็อกอินเข้ามาในเครื่องในหน้าล็อกอินนะครับผม บางเครื่องมีบางเครื่องไม่มี ตรงนี้ถ้าใครไม่อยากให้ Cortana ขึ้นมาตอนนั้นก็ Space Bar เป็น
Space not press
not check นะครับผม อ่ะ เท่านี้ครับ กด Alternate เอฟ สี่
Cortana Cortana Window Open Menu button
อ่า เดี๋ยวลองกด Alternate เอฟ
E
สี่ ปั๊บ
Taskbar
อ่า คราวนี้เมื่อกี้ Cortana ยังขึ้น ผม Alternate เอฟ สี่ ซ้ำรอบที่สองไป ลองกด Alternate Tab ครับ
Cortana เราหนึ่ง Cortana Cortana Window Open Menu button Alt
ว้า ยังขึ้นอยู่เลยนะครับ วิธีการที่เราจะทำให้ตรงนี้หายไปได้ ต้องรีสตาร์ทเครื่องเท่านั้นนะครับ ถ้าคุณไม่รีสตาร์ทเครื่องก็จะไม่หายนะครับผมต้องรีสตาร์ทเครื่องและอย่าไปเรียก Cortana มานะครับ อย่าไปเรียกมา ก็เท่านี้ครับ ปิดและเปิดเครื่องใหม่ Alternate Tab ก็จะไม่เจอ
Cortana Cortana
Cortana แล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมต้องบอกว่าเอ่อถ้าผมรีสตาร์ทเครื่องไป การบันทึกก็จะหยุดทันทีดังนั้นนะครับ ผมเอ่อก็ต้องบอกว่าได้ทดสอบแล้วว่ารีสตาร์ทนั้น Cortana นั้น Cortana ตัวเนี้ย Cortana ตัวเนี้ย
Cortana
หายไปจริงๆนะครับ ดังนั้นก็อย่าลืมลองไปเซตกันดูให้ไม่มี run ในบน back background อ่าก็คือ run ในเบื้องหลังนะครับ ก็ความรู้ที่ได้แนะนำเพื่อนท่านนี้แก้ไขปัญหาไปก็ใช้งานได้ดีก็เลยนำความรู้นี้มาบอกต่อกับบริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus นะครับ กับผมนายหมอคอมสิทธิโชค ฝากความรู้ดีๆนะครับ ถ้าชอบช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วแบ่งปันกันต่อไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็ตามนะครับ ด้วยการบอกต่อก็ได้ว่ามีสื่อความรู้ดีๆจากทางบริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus นะครับผมก็สายด่วนข่าวสารความรู้ หนึ่งสี่หนึ่งสี่ แอปพลิเคชัน Tap to Read ทั้งระบบปฏิบัติการ iOS Android รวมถึง ดับเบิลยู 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 ดอท แท็บ ทู รีด ดอท คอม นะครับ ช่องทาง หนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus นะครับ ทั้ง Facebook Fanpage แล้วก็ YouTube Channel นะครับ รวมถึงหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ อ่า YouTube Channel อีกหนึ่งช่องทางกันด้วย ลาไปก่อนแล้วครับ ผิดพลาดประการใดไปต้องขออภัยด้วยนะครับ รี รีสตาร์ทเครื่องใหม่ Cortana ไม่มากวนคุณแล้วนะครับ ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับผม
หมอคอมรีวิว